ตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทพนมวันแล้วนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณสัก 17 กิโลนะฮะ เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นก่อนปราสาทหินพิมายแล้วก็ ปราสาทนครวัดนครธมด้วยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
ก็ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมตัวปราสาทด้านในนะครับ ขอเล่าถึงเกร็ดประวัติของปราสาทพนมวันแห่งนี้พอคร่าวๆนะครับ ปราสาทพนมวันแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 15 นะครับ สร้างก่อนปราสาทหินพิมายนะครับ ประมาณ100 ปีได้ เพราะว่าปราสาทหินพิมายเนี่ยสร้างในพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ และที่สำคัญนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับ สร้างก่อนนครวัดนครธมถึง 200 ถึง 300 ปีเลยนะครับ เพราะว่านครวัดนครธมเนี่ยสร้างในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ส่วนที่นี่เนี่ยสร้างก่อนเกือบ 300 ปีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปราสาทหินของประเทศไทยนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของประเทศเรานะครับ รองลงมาจากปราสาทหินพิมายแล้วก็ปราสาทหินพนมรุ้งนะฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะมีพระพุทธรูปสวยมากนะครับข้างใน นี่นะครับ หลวงพ่อการนะครับนี่พระพุทธรูปสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจารึกนะครับ นี่นะฮะ ตรงผนังบริเวณทางเดินก็จะมีจารึก กรมศิลปากรก็ได้บล็อกไว้นะครับ ป้องกันอันตราย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ หลวงพ่อแก้ว
ส่วนพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนต้นนะฮะองค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับส่วนองค์จริงเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมายนะฮะ คือปราสาทหินแห่งนี้นะครับในยุคแรกเนี่ยก็สร้างขึ้นมาในศาสนาพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมครับแต่นับตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่6ถึง7มาเนี่ยท่านก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับก็จึงได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะฮะ ซึ่งที่ปราสาทหินพนมวันแห่งนี้นะฮะมีการค้นพบจารึกถึง8หลักด้วยกันนะครับก็มีตั้งแต่ในพุทธศตวรรษที่15นะครับจนถึงพุทธศตวรรษที่18เลยนะครับนี่ก็จะเป็นแผนผังในการพบศิลาจารึกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจารึกหลักที่2หลักที่3นะครับก็จะเขียนเกี่ยวกับการบูชาเทพต่างๆนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นแท่นจารึกหลักที่7นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์มหาวีระวงศ์นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นหลักที่8นะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นทางเดินระเบียงคดนะครับก็จะเป็นทางเดินรอบตัวปราสาทเลยนะครับอ้อมไปทั้ง4ทิศเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินขึ้นอยู่บริเวณหน้าปราสาทนะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับตรงนี้จะเป็นทางเดินหลักเลยนะครับที่ กษัตริย์แล้วก็ พราหมณ์เวลาทำพิธีก็จะขึ้นมาทางฝั่งทิศตะวันออกนี้นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นห้องคันธคฤหะนะครับก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทานพรนะฮะด้านบนก็จะมีทับหลังนารายณ์ซึ่งก็สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่ากล้องซูมไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยก็มีจารึกไว้ด้วยนะครับ ตัวอาคารตัวนี้นะครับจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแกะสลักหินนะครับแบบปาปวนนะฮะ นี่นะครับทับหลัง ก็ถือว่างดงามอ่อนช้อยมากๆเลยนะครับ แต่บางส่วนก็ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับ
มุมนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นฝั่งทิศเหนือนะครับ ตรงทับหลังก็เหมือนแบบยังทำไม่เสร็จนะฮะ
ส่วนบริเวณทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้นะครับ ก็จะมีปรางน้อยนะครับ ซึ่งก่อด้วยหินทรายสีแดงนะครับ อยู่บริเวณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ ซุ้มประตูหรือว่าโคปุระนะครับ นี่นะครับปรางน้อยนะครับ ก็จะเหลือแต่ฐานแล้วก็ซุ้มโคปุระนะครับ จะอยู่ห้องด้าน ฝั่งด้านหน้าของห้องคันธคฤหะเลยนะฮะ มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมทางเข้าฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งผมชอบมุมนี้มากสวยแล้วก็ดูขลังมากเลยนะฮะ ด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับ ปางประทานอภัยนะครับนี่นะฮะ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้แวะมาเที่ยวอีสานนะครับ หรือว่าผ่านมาเที่ยวโคราชเนี่ยแนะนำเลยนะฮะเพราะว่าปราสาทแห่งนี้นะฮะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ ห่างมาแค่ 10 กว่ากิโลเมตรเองนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย